เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีอัปเดตกิจกรรมใหม่กันแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนั่นเองนะครับ จี้เครื่องรางก็จะเป็นเกี่ยวกับจี้เครื่องรางเป็นกระจกนะครับ เราเข้าไปดูเลยนะครับ นี่กระจกพกพาขนาดจิ๋วของ Hello Kitty นะครับ ความสามารถนะครับก็คือทำลายความสามารถของการ์ดนางฟ้า 70% เมื่อตกมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรเนี่ย โอกาสนี่สูงมากเลย เวลาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกแลนด์มาร์คของเราเนี่ย โอกาส 70% เนี่ยที่จะสลายการ์ดนางฟ้าคือความสามารถของการ์ดนางฟ้าไปนะครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควร อันนี้เป็น S บวกนะครับ เมื่ออัปเกรดสูงสุดเนี่ยจะมีโอกาสถึง 70% เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอีเวนต์จี้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดเราได้กระจกพกพาขนาดจิ๋วของ Hello Kitty เนี่ยเราจะได้เพชรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้กระจก Hello Kitty Class S เนี่ยจะได้ 200 เพชรนะครับ ถ้าได้ S บวกเนี่ยจะได้ 300 เพชรนะครับ เฉพาะช่วงอีเวนต์เท่านั้น เฉพาะช่วงในเวลาอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็เป็นจี้เครื่องรางน่าสนใจทีเดียวเพราะว่ามีโอกาส 70% นะที่จะสลายการนางฟ้าของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็เป็นจี้เครื่องรางใหม่ของ Hello Kitty นะครับ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ เป็นอีเวนต์การอัปเกรดจี้เครื่องรางนะครับ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอัพจี้เครื่องรางคลาส A ตันบวก7เนี่ย เราก็จะได้จี้น่าจะเป็นจี้วัตถุแห่งแสงสว่างคลาส A นะครับ ถ้าเกิดอัพจี้เครื่องรางคลาส A บวกตันบวก7เนี่ย ก็จะได้รับวัตถุแห่งแสงสว่างคลาส A บวกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอัพจี้เครื่องรางคลาส S ตันบวก7เนี่ย เราก็จะได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติคลาส S มา ซึ่งแสงสว่างเหนือธรรมชาติเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเป็นการอัพจี้เครื่องรางจากคลาส S ไป S บวกนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์โดยรวมนะสำหรับอีเวนต์ในประจำวันนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับได้จี้เครื่องรางของ Hello Kitty กันหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับจี้เครื่องรางนะครับ เอาเป็นว่าขอจบ การรีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอให้สนุกกับลายเกมเศรษฐีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ